ที ยู เอฟ ผู้นำและเชี่ยวชาญด้านอาหารทะเลที่มีแบรนด์ชั้นนำระดับโลก อาหารนั้นนะคะคุณผู้ชมเป็นอย่างหนึ่งเลยที่สามารถแสดงให้เห็นถึงความเป็นเอกลักษณ์ และวันนี้กู๊ดก็จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับเมนูข้าวผัดซาอุนั่นเองค่ะ ส่วนผสมนะคะมีอยู่ด้านหน้านี้เลยค่ะ น้ำสต๊อกค่ะ กุ้ง ปลาหมึก มะเขือเทศ ใบเบ อบเชย ข้าวบาสมาติ tomato paste เมล็ดมะม่วงหิมพานต์ทูน่าค่ะ วันนี้เราใช้เป็นทูน่ากระป๋องในน้ำมันดอกทานตะวันค่ะ เนยจืด กานพลู ผงลูกผักชี ลูกจันทร์ ผงลูกกระวาน หอมหัวใหญ่ เกลือ พริกไทย หญ้าฝรั่น แล้วก็มันฝรั่งนั่นเองค่ะ อย่างแรกค่ะ เราก็ใส่เนยลงไปก่อนนะคะ ละลายเนยก่อนค่ะ เราใช้เป็นเนยจืดนะคะ เราก็จะผัดหอมหัวใหญ่นะคะก่อนเลยค่ะ ผัดหอมหัวใหญ่เสร็จปุ๊บนะคะ ก็จะใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ จะช่วยให้หอมคลายน้ำนะคะ พริกไทยด้วยค่ะ ตอนนี้พอหอมเริ่มสลดแล้วค่ะ ต่อมาเลยค่ะ เราก็จะใส่นี่ค่ะคุณผู้ชม tomato paste นะคะ ซึ่งก็คือมะเขือเทศเข้มข้นนั่นเองค่ะ วันนี้ค่ะข้าวผัดซาอุของเรานะคะ เราจะใช้เป็นอาหารทะเลค่ะ เริ่มกันที่กุ้งก่อนเลยนะคะ แล้วก็ปลาหมึกค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะคุณผู้ชมเราก็จะใส่ทูน่าค่ะลงไปค่ะ ซึ่งเราก็ใช้เป็นทูน่าสเต็กนะคะ ในน้ำมันดอกทานตะวันค่ะ มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ เพราะว่ามีประโยชน์เพราะว่ามีโอเมก้าสามอยู่เยอะนะคะ ช่วยบำรุงหัวใจ บำรุงสมอง บำรุงร่างกายต่างๆ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วยนะคะ แต่ว่านอกจากนี้ค่ะวันนี้เราใช้เป็นทูน่าสเต็กในน้ำมันดอกทานตะวัน ซึ่งน้ำมันดอกทานตะวันค่ะคุณผู้ชมก็มีประโยชน์เยอะมากเหมือนกันค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาจะมีกรด linoleic acid อยู่สูงมากค่ะ ซึ่งก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถช่วยลดความดันโลหิตได้ค่ะ แล้วก็ช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจลดหลอดเลือดได้เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ คุณผู้ชมเนื้อสัตว์เรียบร้อยแล้ว นี่เลยค่ะ มันฝรั่งค่ะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเราก็ใช้เป็นอาหารทะเลแทนนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้ค่ะเราก็จะใส่ข้าวลงไปค่ะ อันนี้นะคะ เป็นข้าวที่เรายังไม่ได้หุงนะคะ เราใช้เป็นข้าวบาสมาติค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะต้องคลุกนะคะข้าวค่ะ ให้เข้ากันกับส่วนผสมค่ะ ซึ่งวิธีการหุงข้าวให้สุกแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมก็เป็นที่นิยมกันมากค่ะ ในประเทศแถบตะวันออกกลางค่ะ อย่างเช่นที่ซาอุดิอาระเบียหรือว่าที่เยเมนนั่นเองค่ะ คุณผู้ชม นี่ค่ะ ตามด้วยนี่เลยค่ะมะเขือเทศหั่นเต๋านะคะ คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าจุดเด่นเลยค่ะของข้าวผัดซาอุคืออะไรคะ นั่นก็คือเครื่องเทศหลากหลายชนิดนั่นเองค่ะ ซึ่งแต่ละอย่างนะคะ ถ้าเราลองได้ดมกลิ่นเนี่ย เราก็จะรู้เลยว่ากลิ่นอย่างนี้เนี่ยต้องเป็นอาหารของแขกหรือว่าอาหารตะวันออกกลางแน่ๆเลยค่ะ เราจะเริ่มนะคะจากการใส่เครื่องเทศที่บดไว้ละเอียดแล้วนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะมีอันนี้นะคะ เป็นลูกผักชีค่ะ ที่บดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะมีกลิ่นฉุนหอมค่ะ กลิ่นคล้ายๆกับอาหารอินเดียเลยค่ะ ตามด้วยนี่ค่ะ อันนี้นะคะเป็นเม็ดกระวานค่ะ หรือว่า black cardamom นั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็คือ saffron หรือว่าหญ้าฝรั่นนั่นเองค่ะ ซึ่งที่เห็นเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็คือเกสรของดอกไม้นั่นเอง ผัดนะคะให้เข้ากันค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะใส่น้ำสต๊อกค่ะคุณผู้ชม ที่เราได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งถ้าเราใช้เป็นข้าวบาสมาตินะคะ คุณผู้ชมโดยทั่วไปเนี่ยเขาก็จะใช้อัตราส่วนข้าวหนึ่งค่ะ แล้วก็น้ำสต๊อกสองนั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็ยังเหลือเครื่องเทศอยู่อีกหลายอย่างนะคะ ซึ่งเครื่องเทศที่เราเหลืออยู่นี้ค่ะ คุณผู้ชม เรายังไม่ได้บดค่ะ ลูกจันทร์นะคะ กานพลูค่ะ ที่เป็นแท่งๆแบบนี้คืออบเชยค่ะ แล้วก็ใบเบนั่นเองค่ะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ ถ้าเราใช้เป็นสมุนไพรแบบเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ ที่ไม่ได้บดเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใส่เยอะมากค่ะ และท้ายสุดค่ะนี่เลยค่ะ อันนี้กูชอบมากๆค่ะ เพราะมีกลิ่นหอมๆนะคะ นั่นก็คือลูกจันทร์นั่นเองค่ะ ซึ่งลูกจันทร์นะคะ คุณผู้ชมก็เป็นเครื่องเทศที่ ใช้กันบ่อยมากค่ะ ไม่ใช่เฉพาะในอาหารของตะวันออกกลางเท่านั้นนะคะ แต่ว่าในยุโรปด้วยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในขนมค่ะ เพิ่มความอร่อยนะคะ ด้วยการใส่ เมล็ดมะม่วงหิมพานต์ลงไปด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะ ปรุงทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ ปิดฝานะคะ ลดไฟลงค่ะ แล้วรอประมาณสัก ยี่สิบ นาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเจ้าข้าวผัดซาอุในสไตล์ของรายการกู๊ดเดย์นั้นจะอร่อยน่าทานแค่ไหนกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณผู้ชมถ้าสังเกตดูค่ะ น้ำนะคะ น้ำสต๊อกของเราเริ่มจะงวดลงไปแล้ว ก็เติมค่ะ การทำข้าวแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมมันมีลักษณะเหมือนกับการที่เราตุ๋นค่ะ อาหารต่างๆ ด้วยความร้อนช้าๆนะคะ แล้วก็ทำให้เขาสุกค่ะด้วยน้ำสต๊อกเนี่ยแหละค่ะ ข้าวสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ คุณผู้ชม รูปร่างหน้าตาของข้าวผัดซาอุนะคะ เราก็มาใส่จานแล้วก็ไปทานกันดีกว่าค่ะ นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมทูน่าเนี่ยก็มีประโยชน์กับร่างกายของเรามากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นปลาทะเลนะคะที่มีโปรตีนสูงมีไขมันต่ำค่ะ ทานปลาทูน่าเนี่ยก็จะช่วยให้เราเนี่ยอิ่มท้องได้นานค่ะ แถมไม่อ้วนด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ช่วยในเรื่องของการบำรุงสมองบำรุงสายตาด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่าทานปลาเนี่ยมีประโยชน์จริงๆค่ะ ในส่วนของอบเชยนะคะ เราก็เดี๋ยวเอาออกค่ะ แล้วก็ใบเบด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณผู้ชมสำหรับข้าวผัดซาอุเมนูประจำชาติของประเทศซาอุดิอาระเบียนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลแล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีๆจาก Select Tuna ในเครือ ที ยู เอฟ ค่ะ ที่ทำให้เรานะคะสามารถทำเมนูอร่อยๆง่ายๆแบบนี้ได้ค่ะ และช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมหมดเวลาแล้วนะคะสำหรับการทำอาหารค่ะกู๊ดขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ แต่ว่าช่วงหน้าค่ะ เรายังมีสิ่งที่น่าสนใจรอคอยคุณผู้ชมอยู่นะคะ อย่าลืมติดตามชมนะคะ